สวัสดีครับผมดุลครับวันนี้ก็มีคณะของอัยการ ผู้ช่วยนะครับ ก็คือท่านที่จะเป็น อัยการต่อไปเมื่อมีการ โปรดเกล้านะครับก็คือเป็นทนายแผ่นดิน อย่างที่ ถ้าคนที่เป็นตำรวจก็รู้แล้วเป็นข้อสอบคำถามประจำประจำนะครับถามว่าทนายแผ่นดินคือ คำตอบก็คืออัยการครับครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปครับ นะครับ
นี้ประมาณร้อยห้าสิบคน ในส่วนโซนฝึกเนี่ยจะประกอบไปด้วยสนามยิงปืนในร่ม กับยิงปืนกลางแจ้งนะครับแล้วก็ลงฝึกยุทธวิธีในร่ม ลงฝึกยุทธวิธีกลางแจ้ง ลงฝึกยุทธวิธีใน
เข้ามาเข้ามา วันนี้ท่านอัยการผู้ช่วยนะครับก็เตรียม จัด แถวถ่ายรูปนะครับ บริเวณหน้า ตึกนะครับ ครับ ได้ยังพี่ตีได้ยัง อ๋อ
ดูด้านบนก็ได้นะครับด้านบน
ท่านอัยการผู้ช่วยนะครับก็กำลังจะ รอชมการ แสดงสาธิตนะครับ
ทุกท่านพร้อมพร้อมหรือยังครับที่จะเข้าสู่
ตอนนี้เราก็ปล่อย คนบ้านะครับคนบ้าคุ้มข้างอยู่นะครับคนคุ้มข้างนะครับออกไปแล้วนะครับ นะครับ
แจ้งไปยังศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับของสถานีตำรวจภ ภูธรหนองสะอาดนะครับ ยังไม่ได้รับแจ้งเหตุนะครับ จะเป็นการถามนะครับ ถามข้อมูลเบื้องต้นว่าเขาต้องการอะไรนะครับ เป็นใครมาจากไหนนะครับ แล้วก็ อีกคนนะครับก็จะทำหน้าที่ รายงานเหตุการณ์ให้ผู้บังคับทราบนะครับ ก็หวังว่าสถานการณ์นะครับ น่าจะไม่สามารถควบคุมได้โดยเจ้าที่สายตรวจเพียงสองคน หลังจากคนร้ายแหกถูกทักทายคนนะครับ คนร้ายไม่สามารถ
นี่ก็เป็นปืนปืนยิงแหครับถ้าเข้าไปเหนียวยิ่งเขาดิ้นมันก็จะติดเหมือนกับปลาครับจะไม่ไปไหนได้เลยครับแบบนี้เราก็เข้าควบคุมเขาได้นะครับ อ้าวอ่าไม้งามครับพวกไม้งามอะไรเพื่อล็อกล็อกเขาไว้
นะครับก็จะ
นะครับล็อกเอาไว้
กันพื้นที่เกิด
นะครับล็อกตัวไว้แล้วอีกชุดอีกอีกชุดหนึ่งก็เข้าไปควบคุม
เป็นที่ด้วยความสะดวกนะครับ
นะครับ อ่าครับอีกชุดหนึ่งพอออกมาแล้วเราต้องการการประชาชนเพราะว่าบางทีคน ทั่วไปอาจจะทำร้ายเขาได้นะครับต้องต้องการไว้นะครับต้องการไว้
ควบคุมได้แล้ว
นะครับต้องการไว้นะครับใช่ใช่ประชาชนบางบางครั้งด้วยอารมณ์ด้วยครับอ่าโกรธโกรธอ่าประมาณนั้นฮะเราต้องกันไว้ด้วยครับเราก็ฝึกให้
เจ้าที่สายตรวจยังคง
นะครับ นี่ท่านอัยการผู้ช่วยนะครับก็จะมา ทดลองฝึก ยิงซิมนะครับเครื่องยิงจำลองในสถานการณ์ต่างๆนะครับเพื่อ เป็นการฝึกการตัดสินใจ ในเหตุการณ์ที่ ตำรวจเรา อาจจะต้องได้เจอนะครับท่านอัยการผู้ช่วยก็ จะได้รู้นะครับว่าการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ละครั้งเราต้องเจออะไรบ้างต้องตัดสินใจยังไงบ้างนะครับ
โอเคกู ขอภาพ replay เรื่องอีกรุ่นหนึ่งก็ได้ครับ อ่า replay แล้วครับ หาที่ยิงเมื่อสักครู่นะครับ ไอ้ที่เมื่อสักครู่จากที่บอกนะครับก็ถามว่าเมื่อกี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวให้เราลองดูว่าที่เราบอกว่าให้เล็งขา นะครับว่าทำไมเจ้าที่ถึงตัดสินใจยิงนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็เล็งคือเป้าใหญ่ไว้ก่อน อ่าเดี๋ยวลองดูอีกที่ครับคราวนี้นะครับ สองนัดครับ ห้องสามก็ยิงอยู่นะ
อันนี้ก็ ท่านอัยการผู้ช่วยนะครับก็ได้ลองยิงปืนจริง นะครับที่ศูนย์ฝึกยุทธวิธี ตำรวจกลางหนองสลาย นะครับ อ่าก็เสร็จสิ้นแล้วครับนำท่านอัยการผู้ช่วยได้เข้ามาดูงานในศูนย์ฝึกยุทธวิธีตำรวจกลางนะครับตอนนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ